ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินเว็บบัตรไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำกล่องข้อความเลื่อนตามเว็บไซต์นะครับ ก็เคยอาจจะเคยเห็นกันนะครับ แบบแบนเนอร์เลื่อนตามเว็บไซต์อะไรมานะครับ มันจะเป็นการใช้ position fixed นะครับ จากของ Css นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวผม มาเริ่มทำพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิด text editor ของเราขึ้นมานะครับ ผมใช้เป็นตัว Atom นะครับ new file นะครับ new file save ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า index dot html นะครับ โอเค สำหรับใครที่ใช้ text edit นะครับ ก็บางตัวอาจจะไม่มีแท็ก body แท็กอะไรขึ้นมาให้นะครับ ให้เราทำการสร้างขึ้นมาเองครับ โดยการใช้ head สำหรับใครที่ใช้ text edit ที่มัน เป็นตัวที่ว่าสำเร็จรูปแบบประมาณแบบว่าพิมพ์มาให้นะครับ ก็สบายไปนะครับ เราจะใช้อยู่ในสองแท็กนี้นะครับ ก็คือ body และก็ head นะครับ ตัว body นะครับ ก็เอาไว้ใส่ข้อความนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ใส่คอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากจะทำให้ div ตัวหนึ่งนะครับ มัน fix ตามหน้าจอนะครับ ก็สร้าง div ขึ้นมา หรือว่าเราอยากทำให้ตัวไหนสร้างให้ fix กับกับหน้าจอนะครับ ก็สร้างตัวนั้นขึ้นมานะครับ แล้วเราทำการใส่คลาสนะครับ โอเค ผมจะตั้งชื่อคลาสว่า box fixed นะครับ อ่า เราจะใส่เข้าไปในเอ่อ แท็กไหนก็ได้นะครับ เช่น p class box fixed ก็ได้นะครับ เราอยากให้ตัวไหนมันเลื่อนตาม scroll bar เราก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผมจะทำให้ดูตัว div ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ข้างในนี้ก็เป็นคอนเทนต์นะครับสำหรับใครที่เคยใช้ Css มาแล้วก็น่าจะ ก็น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกแท็กแล้วก็คลาสอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ ถ้าใครไม่เคยใช้มาก่อนก็ไม่เป็นไรครับ ใช้วิธีนี้ได้นะ ถ้าจะทำในส่วนของตัว Fixed เฉยๆนะครับ แต่ถ้าขั้นสูงขึ้นไปอีก ก็ไว้เดี๋ยวติดตามนะครับ อาจจะมีคลิปเข้ามาสอนนะครับ ให้เราทำการสร้างแท็กสคริปต์ขึ้นมานะครับ เอ้ยสไตล์นะครับสไตล์พูดผิด อ่าขออภัยนะครับ แล้วพิมพ์ว่า type นะครับ type how type เป็น text Css นะครับ แล้วก็ real พิมพ์ว่า real style เอ้ย style sheet นะครับ style sheet ครับ โอเค แล้วปิดครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับให้เราดูที่คลาสนะครับ เราเอาตัวคลาสขึ้นมานะครับ โดยการใส่ dot แล้วก็ชื่อคลาสนะครับ เครื่องหมายปีกกานะครับ เข้ามานะครับก็จะหน้าตาแบบนี้ ให้เราทำการสร้างบล็อกของเราให้มีรูปร่างก่อนนะครับ เราก็จะเอาเป็น กว้างสักร้อย พี เอ็กซ์ สูงสัก ร้อย พี เอ็กซ์ นะครับ Background Color เอาเป็นสี เทสแล้วกัน เดี๋ยวเรา preview ดูก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราเพิ่มตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่จะทำให้มัน fix ตามหน้าจอนะครับ โดยการใช้ position นะครับ fixed นะครับ ตัวนี้ โอเค อ่า มี preview ดูนะครับ อ่า จะยังเห็นว่ามันไม่เลื่อนนะครับ เพราะว่า ตัว scroll นะครับ มันยังอยู่ด้านบนสุดอยู่นะครับ เราลองทำให้ scroll ลงไปด้านล่างดูนะฮะ สักครู่นะครับทำการ enter ลงไปเรื่อยๆนะครับโดยการใช้คำสั่ง br นะครับ โอเค ลองเลื่อนดูนะครับ สังเกตได้ว่า มันเลื่อนตามนะครับ เห็นไหมครับ ผมสมมติผม mark จุดไว้อย่างนี้นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยลองเลื่อนลงมาดูนะครับก็จะเลื่อนตามหน้าจอนะครับ สำหรับตำแหน่งนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ โดยการปรับที่ใช้คำว่าคำสั่ง top นะครับ top นี่ก็คือชิดข้างบนศูนย์นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะชิดขอบด้านบนศูนย์นะครับ ถ้าเราลองให้มันลงมาอีกสัก หนึ่งร้อยดูนะครับ พี เอ็กซ์ นะครับ อ่าจะลงมาประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ โอเค ส่วนให้ชิดซ้ายนะครับ ก็ left นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เป็นศูนย์นะครับ อ่า ก็จะสังเกตได้ว่ามันชิดซ้ายนะครับ โอเค เราก็เอาเป็น อ่า โอเค สักเนี้ย ถ้าตามแบนเนอร์ทั่วไปนะครับ จะติดอยู่มุม ใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการใช้ position fixed นะครับ ใน ตัว Css นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากเรียนรู้ด้านไหนสามารถเสนอ หัวข้อเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมพอจะสอนได้ ผมก็จะนำมาสอนให้นะครับ หากใครอยากติดตามผลงานก็สามารถกด Subscribe หรือกดไลค์แฟนเพจไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเรา มาเจอกันทุกทุกอาทิตย์เลยนะครับ กับหัวข้อต่างๆที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับ อ่า ยังไงก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ